ไปตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมประจำปีกันค่ะ อ้อเห็นข่าวคุณพลอยเชอร์มานนะคะ ที่ให้สัมภาษณ์ว่าตัวเองเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่สองนะคะ และเข้าสู่กระบวนการรักษาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ทานยาอยู่ วันนี้อ้อก็เลยอยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ ไปตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมกันค่ะ อ้อตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมประจำปีที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ เป็นการนัดจากหมอสูตินารีนะคะ ที่ทำคลอดลูกๆอ้อทั้งสองนะคะ คุณหมอก็เลยส่งตรวจนะคะ คัดกรองมะเร็งเต้านม เราไปกันที่อาคารร้อยปีสมเด็จพระศรีนครินทร์นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปที่ชั้นเจ็ดกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะศูนย์ธัญญารักษ์นะคะ เราจะตรวจคัดกรองมะเร็งกันที่นี่นะคะ แล้วก็ยื่นใบนัดเรียบร้อยก็จะได้บัตรคิวมา ทางเจ้าหน้าที่ก็จะซักประวัติแล้วก็ให้เราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ วันนี้นะคะอ้อจะตรวจสองอย่างคือตรวจแมมโมแกรมแล้วก็อัลตราซาวด์นะคะ ใช้ระยะเวลาไม่นานนะสำหรับอ้อนะคะ ตรวจเสร็จก็รู้ผลทันทีค่ะ ก็ดูแล้วก็มีถุงน้ำนะคะ ที่เต้านมทั้งสองข้าง แต่คุณหมอบอกว่าไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนะคะ เป็นเรื่องปกติก็ให้ตรวจคัดกรองเป็นประจำทุกๆปีนะคะ ค่าใช้จ่ายก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย บาท แต่ถ้าเกิดใครมีสิทธิ์เบิกตรงได้นะคะ ก็เสียแค่ค่าผู้ป่วยนอกนะ ส่วนใครนะคะอยากไปตรวจคัดกรองที่ศูนย์ธัญญารักษ์นะคะ โรงพยาบาลศิริราชก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของศูนย์ธัญญารักษ์นะคะ หรือว่าโหลดแอปพลิเคชันของศูนย์ธัญญารักษ์มาได้เลยค่ะ